five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ เมื่อวานนี้นะครับได้มีการประกาศเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับ สรุปออกแล้วนะครับ เฟดก็ลดอัตราดอกเบี้ยถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และช่วงที่ประกาศออกมานะครับ ราคาทองคำได้พุ่งไปถึง สองพันหกร้อย นะครับ แตะ all time high และเป็นแนวต้านที่เราวิเคราะห์กันไว้นะครับ ก่อนที่ราคานะครับจะตีกลับลงมาอยู่ที่ระดับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับผม แล้วก็วิ่งอยู่ณบริเวณนี้นะครับ ณ ปัจจุบันนี้นั่นเอง เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันต่อนะครับ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงว่าวันนี้จะเทรดยังไง แต่ก่อนอื่นนะครับ ตอนนี้นะครับทาง Strike Pro นะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับใครนะครับที่เพิ่งมาเปิดบัญชีเทรดกับทาง Strike Pro เนาะฝากเงินวันนี้นะครับขั้นต่ำ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับได้รับโบนัสเพิ่มไปอีก สามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ใครที่ยังไม่มีบัญชี Strike Pro นะครับสามารถคลิกสมัครได้ที่ใต้ description นี้เลยนะครับผม โปรโมชั่นนี้นะครับโบนัสอีก สามเปอร์เซ็นต์ มีถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้เท่านั้น ช้าอดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ กลับมาที่กราฟกันต่อดีกว่านะครับ ไปดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมงกัน ก็เมื่อวานนี้เนาะผมได้ให้โซนไปแล้วนะครับ ตัว demand supply นะครับ แล้วก็ราคาลงมาที่โซน demand อย่างชัดเจนเลยนะครับ ก็ใครที่มานะครับ ก็ได้เก็บของไปแล้วนะ ก็เตรียมทะยานขึ้นรถต่อได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปหาแนวต้านกันดีกว่าว่าต้านมันอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอลบลูกศรอะไรนิดนึงนะครับ อ่า โอเคครับเพื่อนๆ ก็เหมือนเราจะเห็นแล้วแหละนะครับว่าเออรูปทรงเนี่ยมันไม่ได้ต่างจากเดิมมากนะครับ ก็มีสองส่วนเนาะนะครับ ส่วนแรกของเราเนาะอ่ะอันนี้คือกราฟที่มันเป็นไส้พุ่งขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เราอาจจะ ไม่นับแบบชัดเจนก็ได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เรานับเนี่ยมันคือราคา all time high นะครับ ก็คือมัน all time high ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ แต่ว่าส่วนแรกของเราเนี่ยคือตรงนี้ครับ คือ สองห้าหกสาม ครับ ตรงนี้เป็นบริเวณราคา flip zone นะครับ ก็ถ้าขึ้นมาชนอาจจะไม่ผ่านก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ผ่านเนี่ยก็อาจจะมีการย่อตัวลงต่อ ถ้าย่อตัวลงต่อเนี่ยก็จะกลับมาที่ demand เดิม อ่ะก็คือโซนนี้นะครับของเราเนาะ สองห้าสี่หก นะครับ จนถึง สองห้าห้าห้า นะครับ ถ้ากลับมาที่เดิมตรงนี้ราคาก็อาจจะ มีการ sideway หรือเปล่านะครับ หรือว่าอาจจะถ้าทะลุโซนนี้นะครับ ก็อาจจะย่อต่อได้เหมือนกันนะครับ อืม อ่าเพราะฉะนั้นจุดแรกนะครับ จุดเฝ้าระวังของเราเนี่ยคือ สองห้าหกสาม นะครับ ตรงนี้ที่เป็น flip zone นี่ แปะไว้นะครับ สองห้าหกสาม ถ้าขึ้นมานะครับ มีโอกาสสองด้านเลยนะครับ คือผ่านและไม่ผ่านนะ อ่า อันนี้อยากให้เพื่อนรู้ไว้นะครับ โอเค กรณีแรกก่อนนะครับ ก็คือผ่านนะมันอาจจะแบบนี้ แล้วก็พุ่งไปต่อนะครับ พุ่งต่อ อ่า แบบนี้ได้นะครับ ซึ่งแนวต้านสำคัญของเราก็ยังหนีไม่พ้นนะครับ คือ สองห้าเก้าศูนย์ นะครับ ตรงนี้ยังเป็นต้านสำคัญของเราอยู่นะครับ อืม หรือใครจะมอง demand ที่เขาทิ้งราคาส่งลงมาตรงนี้ก็ได้ เอ้ย supply ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็คือ สองห้าหกเจ็ด จนถึง สองห้าเจ็ดห้า นะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมให้กรอบบนเลยแล้วกันนะครับ ว่ามีโอกาสเนาะที่จะไปถึงตรง สอง ห้าเก้าศูนย์ ได้นะครับ และอีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือ ขึ้นนะครับแล้วย่อนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วย่อแบบนี้ได้นะครับ อ่ะ เนี่ยโซนนี้นะครับต้องบอกว่าราคาช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่วัดใจมากๆนะครับ ว่าจะหลุดไหม ถ้าหลุดนะครับ ก็จะมีการย่อลงมาตรงนี้นะครับอ่ะ ย่อมาปุ๊บ สี่หก เอ้ยอาจจะเด้งวิบวับซ้ายขวานิดหน่อยนะครับ ก่อนที่จะลงมาทดสอบแนวรับถัดไปนะครับที่ สองห้าสามศูนย์ นะครับผม อ่ะ หลุด สองห้าสามศูนย์ มาเจอกันได้นะครับ แถวนี้นะครับ สองห้าหนึ่งสอง นะครับ จนถึง สองห้าสองศูนย์ นะครับผมอ่าอันนี้ก็คือมุมมองที่วางไว้นะ ส่วนต้านนะครับ สองห้าเก้าศูนย์ นะครับ และ สองพันหกร้อย และ สองพันหกร้อยยี่สิบ นะครับ ยังคงเหมือนเดิมนะ กรอบข้างบนนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ อ่ะกรอบบนไม่เปลี่ยนนะ กรอบล่างประมาณนี้ หรืออีกโซนหนึ่งนะครับ เพื่อนๆอาจจะใช้ตรงนี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมตีเป็นกล่องไว้ให้นะครับ อ่ะ เป็น supply ย่อมๆให้เรานะ อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ อ่ะ ก็เลือกพิจารณากันดูแล้วกันนะครับ ว่าแถวเนี้ยผมไม่ได้ให้น้ำหนักมากนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถนำมาใช้พิจารณาได้นะสำหรับตัว supply zone นี้นะครับ สำหรับบทวิเคราะห์วันนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Duotrader ด้วยนะครับ และขอฝากโปรโมชั่นของทาง Stripe อีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากเงินเข้ามาเทรดวันนี้นะครับ ตั้งแต่ หนึ่งพัน ดอลลาร์ขึ้นไปผ่านทาง Live Chat นะเออได้รับโบนัสเพิ่มไปเลยนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ มีถึงวันอาทิตย์นี้เท่านั้นนะครับ วันอาทิตย์นี้เท่านั้นนะทุกคน อ่า อาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้เท่านั้นนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ ก็สามารถสมัครได้ใต้ description นี้เลย แล้วก็วิธีการสมัครนะครับ สามารถเปิด Live Chat ที่มุมขวาล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ